มาทงมาทาครับมานี่ อืม อืม ผักเกษตรอ่อน มาผักเกษตรอ่อนครับ แคบหมูครับ อืม ทำเนื้อ แซ่บครับ หัวหอย กินสิครับมาให้มาสวนครับ ตำหุ่งขายไปที่ตำหุ่งนะครับนะ อืม ผักกันจอง โอ้ลมแห้งครับครับ สงสัยฝนเบิดแล้วครับ น่าจะหนาวแล้วครับอัน ปุ่น ของวัน ตำหุ่งแซ่บๆนะครับเนาะ งานนี่ผมหุ่งเฮิมครับ ปูดอง อืม หอยง่ายๆครับ เอาเสร็จอ่อน มาเสร็จอ่อน ใส่กรอกความครับ อืม รายการอยู่ครับ กับหมู อ๋อกรอบดีครับครับหมูอ่ะ หอยครับ ผักบุ้งสดๆครับ ป่าอ้อยข้างหลังครับเออเด็ดตัดพันอ้อยครับ เด็ดการให้งานครับบันฝนเบิดละ ไปให้ไถสวนไปครับ <coughs> สุดยอดครับ บักนะ หอย โอ้ โอ้แซ่บครับ ตีจิบเข่าครับ อ้าวโอเคครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ